เจอกัน อี พี สองครับ พอโจมาไล่กระทงครับ ตัวผมนักกัน
ติดตามช่อง YouTube หน่อยนะครับอ่างเปาลำเพลิน Official ครับ
ทีมอะไรที่เราเปิดไม่เชี่ยว
อันนี้ฟิล์มดาราทิพย์อันนี้อ่างเปาลำเพลิน
เปา Official
อ่างเปาลำเพลินครับพิมพ์คำว่าอ่างเปามันก็ขึ้นเลยครับ
ตามนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่ครับ
สวยอ่ะ
ใช่ที่ลองพิมพ์คำว่าอ่างเปาใน YouTube อ่ะมันขึ้นเลย
อ๋อเหรออ่างเปา
อ่างเปา
ได้ค่ะ
เออ เราจะได้รู้จักไง search search ใช่ครับ
ออ่าง
ออ่างเราก็ขึ้นเลยครับ
เอา
อ่างเปา
โอ้ยเนาะ
นะครับ
ไอ้สาธุนั่นน่ะเด้อ
จ้า
อ่างเปาเฉยๆไม่มีเป่า สระ
ผมพร้อมแล้วนะ
ลำ แล้วก็ว่าลำเพลินด้วย ลออำลำ เน็ตช้านั่นแหละแล้วมันก็ขึ้นครับ
ได้ค่ะ
มันแล้วมันก็ขึ้นครับ
แต่ว่าช้า
เน็ตมันช้า มันจะเป็นรูปใส่ชุด
นักอันนี้ไหม เดี๋ยว ไอ้กดเจ้าถือไอ้ข่อยก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอามาใส่จากสามนิ้ว พอแล้วถือให้ ขอบคุณครับ แล้วไปร้อยใส่บัดนี้
ป่ะเขาไปผิดวะถ้าคุณแม่สะดวกไหม หนูอยากไปถ่ายอันนี้ก่อนได้บ่ ไม่ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วร้อยเราก่อนไปเลยวะ อ๋อต้องถือกระทงน้ำ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนด้วยครับ อะไร
ได้ถ่ายรูปคนที่ถือของให้เรา
ฮะ
ได้ถ่ายรูปคนที่ถือของให้เราผู้ใด
บอเราถือของไปใส่ดิ
ไม่รู้สาว เขาจะ
เอาแล้วถือของไปใส่
จะไปใส่ ผู้ใด ไปไป
เขาบอกว่าเขาจะไปลอยตรงนู้น
เออแต่มันได้เห็นกันแล้วแต่ ก็ได้ บอบอ ตรงนี้มามาก็ด้วยได้สำคัญเลยหรอก โอ้ ยอดดาวอะไทย
ดาวมีไว้เบิ่ง
โอ๊ต
เธอ
ว่างไหมอ่ะ
คุณเดชแล้วถืออยู่พุ่น
ไป เขายกขบวนอุ้งอิงพูด
เออ เดี๋ยวจะไปเอา ร้อยแล้วก่อน สิได้ไปแต่งตัว ไปยังไป เอาข้อจิตจุดไหน
เอาจุดไหน
ฝากจุดให้เนี่ย
ไม่เกินร้อยห้าสิบเสียห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเด็กป หกนะครับไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าร้อยสามสิบไม่ต้องเสียตังค์ กระทงด้านในได้เลยครับ ท่านไม่ต้อง นำหางบัตรไปนะครับท่านไปขอกระทงได้เลยนะครับคณะกรรมการเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ
ปกติพี่ไปเช็ค มันต้องรอกระทง เจ
โอ้
จุดไหนน้ำแน่
เกินร้อยห้าสิบเนี่ย
แม่พุตาน จุดให้แม่กลิ่นหน่อยสิ
ปหกเท่านั้นนะครับ
กินกลุย
แม่หญิงแม่กุยแม่นางกุย
ไม่เห็นคุย
โอ้ยเนาะ
มอดอีกแล้วเหรอ
วิธีการจุดแบบ
มาหนึ่งร้อยนะครับเป็นสีเขียวนะครับ สำหรับตัวของเรานะครับ
จะถือไหนบ่นี่
เอาถือกล้องไว้พี่พี่จุดเองดีกว่าเพราะว่าเขาให้จุดเอง
แลกกัน
ฮะ ว่าล่ะข่อยมากกันนี่แหม่มันมันถือสตาร์ข่อยไหม
เดี๋ยวข้างหนึ่งเดี๋ยวว่าล่ะ
กระทงกับสตาร์
อุ้ย ซึ้งเลย
ซึกเลยกวนเข้าตา
เทียม
ไป
ไป
บ่แล้วเขาสิเปลี่ยนกันเด้อ
เราจะไปลอยปะกันกับอ่าวิ่งกับพ่อโจเลย
ปะกันเลย
ห้ามอ้วนนะ
โอ้ยเนาะ
ลอยลอยลอยปะกันเลย อ้าวพี่เพิร์นทำไมร้องไห้อ่ะ
ลอยด้วยไกลก็ได้ ขอลอยกระทงได้ป่ะ
เออ ไม่ลอยด้วยหรอกไปซื้อสิ
ไม่ว่าดาราครับ
โอ้ยเนาะ
โกรธ
วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายเราเจอกัน เงาะเงาะ แคปรูปให้แน่
เงาะ เงาะถ้าบุกไทยเนี่ยด้วย
แคปรูปให้ได้ท้ายทอดสด มาเดี๋ยวแคปรูปให้หน่อย ถ่ายคลิปบอ มาเดี๋ยวแคปรูปให้หน่อย
เอามองกล้องหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกลูกหนึ่ง
แคปให้แน่
หนึ่งสองสาม
กดแคปให้เขา
โอเคลอยเลย
ไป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  ไปไกลๆ แต่ว่าน้ำเข้าไปหน่อยนึง น้ำเข้า
พี่เพิร์นดูสิมันแข่งกันไปแล้วลูก
ให้จะร้อยอ่องลอง ให้จะร้อยอ่องลอง เสด็จแต่งตัว
อำเภอลาดยาวแฟนเพลงพี่น้องไกลๆได้ละ
ให้เจ้าลอยอ่องลอง เสียงการลองสอง
นี่เรา
กับเขา อยู่เทิงสวรรค์
เอาก็ว่าไทยบางมีกระทง
เอา
ไม่มีใครถ่ายให้เลย
เอาบ่บอกมา บ่บอกแล้ว โอ้ย
แล้วก็บอกว่ารัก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 ยังไงไปบอกรักกันตอนไหนไม่ไปบอกรักกันตอนไหน
เฮ้ย
ไปตรงนี้สวย
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ไปบอกไปบอกรักกันตอนไหนเรามีภาพให้ถ่ายรูป
ไฟตรงนี้สวยสวย ยังไม่อีก
แรงมาก
ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปเนี่ย โอ้ยเนาะ
ถ่ายรูปยังไง
ถ่ายไงก็ได้ให้มันหล่อ
เก๊กกันยังเหรอ
ตรงนี้เหรอ
ลอยไม่ได้ครับ
บอกท่าหน่อยสิ
นะครับก็ขอเชิญนะครับ
ลงไปในน้ำเลยไหม
ท่านเดินทางมาถึงลานพระครูแล้วนะครับท่านก็ จะรับปัจจัยนะครับคนละ
ได้ไงอ่ะ
นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะว่า
ไหน
สายน้ำสายทาง อยู่นี่เนี่ย
โทรศัพท์สวยกว่านะ เอาครึ่งตัวสิ
ก็น่าจะตัวต้องไปหันเนาะ
ต้องยิ้มขนาดนั้นก็ได้
พอแล้ว
ครับผมคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับผมพอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟิล์มราทิพย์ลำเพลิน Official นะครับผม บ๊ายบายครับมือทำอะไรมือมือ มือ มือ เป็นอะไรมือเนี่ย เฮ้ย
ด้วยความเคารพครับ
โอ้ย
เป็นรายการก็บอกไปเลย
เกียรติอย่างสูงเลยทีเดียวครับกับท่านนาย
บอกซื้อไปแล้วว่าเป็นรายการ
นางสาวสุวัชรีศรีกพี นายดาวครับพร้อมทั้งคณะท่านท่านประหลัด
บ๊ายบายครับ